สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่น้องวัสดุจ้า มาจ้า มื้อนี้สิพาเบิ่งบรรยากาศอีกแล้วจ้า การเอาเสาออกจากพิมพ์เนาะจ้าเนาะ โดยที่ใช้คนงานเฮานี่ล่ะจ้ายกแข็งแรงสุดๆเลยเนาะจ้าเนาะ อ่า อุปกรณ์ของเฮาเนาะจ้าก็จะเป็นไม้ไผ่จ้ะ ไม้ไผ่ที่แบบเลือกเอาแบบ ป่องแบบแข็งแรงแบบ ยกสามารถที่จะยกเสาหน้าเจ็ดหน้าหกได้เนาะจ้ะเนาะ ใช้น้ำหนักพอสมควรนะคะ อุปกรณ์ก็จะเป็นไม้ไผ่จ้ะ ไม้ไผ่แล้วก็รถเข็นรถซุกเฮาธรรมดาเนาะจ้ะเนาะ อ่า มื้อนี้ก็จะ เป็นหน้าหกจ้ะ เอาเสาหน้าหกออกก่อน เราก็จะใช้คนสามคนในการเอาเสาออกเนาะจ้ะเนาะ อ่า ถ้าเป็นเสายาวแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ เราก็จะยกสองเทื่อ คอยเอารถซุก รถซุกก็จะเป็นช่วงยาวแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ขยับสองเทื่อเข้าไปนะคะ อ่า ใช้คนงานเราเนาะจ้ะเนาะ คนงานเรานี่แบบสุดยอดนะคะ เฮ็ดได้ทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะ อ่า คอยเอาเข้าไปนะคะ คอยยกคอยเอาเข้าไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้บ่ต้องย้านเนาะจ้ะเนาะ บ่ร้าวแน่นอน เพราะว่า มันอยู่ในพิมพ์เราหลายมื้อแล้วนะคะ อ่า นอน นอนแบบไว้นะคะ นอนแบบไว้นะคะ บ่ได้เอาออกมาทันทีนะคะ ประมาณนอนประมาณไว้ มื้อหนึ่งหรือสองมื้อนี่ล่ะค่ะ แล้วก็เอาออกนะคะ อันนี้จะเป็นเสาหน้าหก หกคูณหกนะคะ ยาวสี่เมตรนะคะ เราจะใช้เป็นเหล็กสิบสองมิลเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ลูกค้าสั่งไว้จ้ะ เราก็จะเฮ็ดแบบนี้นะคะ ตอนเช้านะคะ เพื่อที่เราจะได้ประกอบพิมพ์นะคะ เทเสา ต้นต่อไปเนาะ เพราะว่าที่จริงแล้วมันต้องเอาออกช่วงแลงอะจ้ะ แต่ว่าบ่มีเวลาเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าคนงานเราทั้งไปส่งของแล้วก็ทั้งเทเสานะคะ ร้านก็จะเป็นร้านอยู่นำบ้านนอกเรานี่ล่ะจ้ะ แถวบ้านเราเนาะจ้ะ บ่แม่นร้านใหญ่โตเนาะจ้ะเนาะ ก็เฮ็ดไปตามกำลังเราเนาะจ้ะเนาะ สำหรับออเดอร์เสาค่ะก็จะมีมาเรื่อยๆจ้ะช่วงนี้ เพราะว่าจะเดือนสี่แล้วนะคะ ก็จะเร่งนะคะ มื้ออื่นวันอาทิตย์ก็บ่ได้หยุดจ้ะ ก็จะบ่ได้หยุด อ่ะ เราก็จะคอยวางนะคะ เอาอิฐนะคะมารองนะคะ มารองตรง อ่า ฐานเสาแล้วก็ตรงเกือบๆปลายมันเนาะ เพื่อที่แบบ พักเสาไว้ก่อน พักเสาไว้นะคะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตนะคะเว้าเป็นภาษาอีสานเลยเด้อจ้ะเด้อ เว้าเป็นภาษาท้องถิ่นเลยนะคะ อ่า ต่อไปจ้ามาเล่นของใหญ่ของหนักกันเลยนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวจ้า ตัวนี้จ้าเป็นเสาหน้าเจ็ดจ้า หน้าเจ็ดสี่เมตรจ้าต้นนี้นะคะ การยกก็จะเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็จะ หนักแหน่จักหน่อยจ้ะตัวนี้เพราะว่า เสาหน้าใหญ่แรงนะคะ หน้าเจ็ดนะคะ ร้านเรานะคะ เทถึงเสาหน้าเจ็ดจ้า หน้าเจ็ดห้าเมตรห้าสิบ เราก็เฮ็ดมาแล้วเนาะ อันนี้สี่เมตรจิบๆนะคะ จิบๆนะคะ อ่า ยกครั้งที่หนึ่งจ้ะ ยกครั้งที่หนึ่ง อันนี้ยกครั้งที่สองจ้า อันนี้น่าจะได้ยกสามเทื่อเด้อจ้ะหน้าเจ็ดนี่ อ่ะ ยกสามครั้งนะคะ สำหรับเสาหน้าเจ็ดนะคะ เราก็จะเทได้มื้อละสองต้นค่ะ ออเดอร์เสาลูกค้าก็จะสั่งเป็นสิบหกต้นนะคะ เสาบ้านก็จะลูกค้าว่าจะต้องส่งก่อนวันที่ยี่สิบเนาะจ้ะเนาะ อีกสองต้นเราก็จะครบแล้วนะคะ เราก็จะนอนไว้พักหนึ่งพร้อมเคลื่อนย้ายนะคะ เราก็จะไปส่งลูกค้าก่อนวันที่ยี่สิบนะคะ ต้องไปส่งเสาลูกค้าก่อนวันที่ยี่สิบนะคะ เพราะว่าถ้าลูกค้าบ่เห็นเสาเนาะ ลูกค้าก็จะบ่ดีใจนะคะ อันนี้เราได้ให้คำมั่นสัญญากับลูกค้าแล้วนะคะ ว่าเราจะเฮ็ดทันแน่นอน เฮ็ดทันตามออเดอร์แน่นอนนะคะ อันนี้คือเหลือสองต้นเราก็จะครบสิบหกต้นแล้ว อันนี้เสาหนึ่งซุมหน้าเจ็ดเนาะจ้ะเนาะ ส่วนมากนะคะ เขาก็จะสั่งเป็นหน้าห้าหน้าหกจั่งซี้นะค่ะ ส่วนน้อย ส่วนน้อยที่เขาจะสั่งหน้าเจ็ดสี่เมตรนะคะ อ่า มี มีปีที่แล้วสั่งหน้าเจ็ดห้าเมตรห้าสิบ อ่า แต่ว่าจะเป็นเสาวัด เสาศาลาเนาะค่ะเนาะ ก็จะเป็นเสาหน้าใหญ่แล้วก็สูงแรง แต่ว่าเสาบ้านบ่ค่อยมีไผสั่งเป็นหน้าเจ็ด ส่วน ส่วนมากเขาจะสั่งเป็นหน้าห้าหน้าหกเนาะ อาจจะเป็นทรงโมเดิร์น ตอนนี้ก็จะฮิตเป็นทรงโมเดิร์น อ่า หน้าเจ็ดจะบ่ค่อยมีนะคะ แต่ว่าร้านของเราก็เฮ็ดตามสั่งจ้ะ สั่งมาเลยจ้ะ อยากได้หน้าใดนะคะ เริ่มเทตั้งแต่หน้าสี่ หน้าห้า หน้าหก หน้าเจ็ดไปเลยจ้ะ ความยาวบาแนวใดนะคะ เป็นเครื่องเหล็กเครื่องไม้นะคะ สามารถนะคะ เข้ามาสั่งแล้วก็เข้ามาบอกได้เลยว่าจะเฮ็ดบ้านทรงใดแบบใด แบบทรงไทยบ่หรือจั่งใด หรือเป็นเครื่องเหล็กโมเดิร์น ตอนนี้เขาจะฮิตเป็นเครื่องเหล็กโมเดิร์นนะจ๊ะเนาะ ก็จะสวยงามทันสมัยนะคะ อ่า แต่ว่าสามารถมาสั่งอยู่ร้านได้เลยนะคะ ช่างก็จะ อ่า สามารถเฮ็ดให้ถูกต้องนะคะ สั่งให้ถูกต้องเนาะ อ่า ผู้ส่งก็ส่งไปเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเที่ยวน้อยก็ให้เพิ่นไปสองคนค่ะ อ่า เที่ยวนี้เที่ยวน้อยเนาะค่ะเนาะ อิฐห้าสิบก้อน ทรายคิวหนึ่ง เอ๊ย ทรายสองคิว แล้วก็ปูนฉาบพิเศษสองสอบนะคะ ก็ช่วยกันไปเนาะจ้ะเนาะ ช่วงเช้าเนาะ ช่วงนี้ก็จะงานหลายนะคะ งานหลายช่วง ช่วงเช้าก็จะค่อนข้างลูกค้าเพิ่นก็จะเข้าช่วงเช้าเนาะ แล้วก็ส่งออเดอร์นะคะ ส่งของตามสั่งนะคะ ช่วงนี้ลูกค้าเพิ่นก็จะมาสั่งวัสดุไปต่อเติมบ้านเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เสาเราก็เททุกมื้อนะคะ มื้ออื่นเริ่มนะคะ บ่ได้หยุดวันอาทิตย์นะคะ ปกติเราจะหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ หยุดพักผ่อน แต่พรุ่งนี้เราไม่หยุดนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะคะ